สวัสดีตาลุไทม์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ไว้นะครับ ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะฮะส่วนแนวทางหน้าช่องนะครับ ใครที่ตามไปนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางด้านอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับ ก็ทำผลงานตามเป้าหมายดีนะครับผลัดกันพลิกผลัดกันนำสุดท้ายกลับมาพลิกชนะได้สำหรับโคเปนเฮเกนก็เฉือนทางด้านวิงเจินไปนะครับสามประตูต่อสองใครที่ตามไปก็แสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนส่วนใครอยากรับทัศนฟุตบอลนะครับที่มากกว่านี้นะครับในช่องทาง YouTube นี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับทางเข้าร่วมครอบครัวฟุตบอลนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยิ่งตัว วี ไอ พี เมื่อคืนก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับอย่างทางด้าน เอฟ ซี ซูริชนะครับที่ให้แนวทางไม้กั้นสูงสูงไปนะครับก็จบเกมนะครับสกอร์ สองสอง นะครับท่วมท้นเลยสำหรับ แนวทางบอลสูงไปนะครับใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับลุยต่อเลยนะครับบอลรอบหัวค่ำนะครับวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างเยอะนะครับวันอาทิตย์บอลแบบมาทุกระบบเลยนะครับลีกยุโรปทำการแข่งขันหมดแล้วนะครับลุยนะฮะรอบหัวค่ำนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านมิเชแลนด์นะฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอย่างซิคิมบอก นะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันล่าสุดเนี่ยซิคิมบอกเสมอกับมิเชแลนด์นะครับไปสามประตูต่อสามนะครับส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับของมิเชแลนด์นะครับในบ้านนะครับไปชนะโปรเกสนะครับในฟุตบอลรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์มานะครับ สองศูนย์ ส่วนฝั่งซิเกบอกเองนะครับแพ้นะครับ เปิดบ้านแพ้บอนบี้นะครับ สองหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะห้าเกมหลังสุดของมิเชแลนด์นะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับจากห้าเกมหลังสุดนะครับถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเลยส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านซีคิมบอกนะครับช่วงหลังๆเนี่ยสองเกมหลังนะฮะยังหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันนะครับสะดุดไปสองเกมติดไปแล้วนะครับสำหรับซิเคนบอกนะครับชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับส่วนสภาพตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับอย่างเจ้าถิ่นนะครับอย่างมิเชลนนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยกองหน้าชาวเกาหลีใต้นะครับวันนี้พร้อมมากๆนะครับทางด้านอย่างซอกูโชนะครับลงบัญชาการเกมลุกให้กับทางด้านอย่างมิเชลนนะครับแล้วก็มีกองกลางอย่างคริสโตเฟอร์นะครับโอซันนะครับก็จะลง คอยประสานงานให้กับ ซอกูชูเลยนะครับส่วนฝั่งซิคินบอกเองนะครับเรียกว่าผู้เล่นภูเขาก็พร้อมเหมือนกันมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนำโดยนะครับทางด้านอย่างโซเรนเทงสเตดนะครับแล้วก็ทางด้านเฟรเดริกนะครับคราเซนนะครับลงให้กับทางด้านซิคินบอกนะครับด้วยสถิติที่เคยพบกันนะผมมองว่าไม้กั้นสูงสูงคู่นี้นะครับน่ามองเป็นอย่างยิ่งนะครับคู่นี้ไม่เคยจบสกอร์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับยิงกัน สามสาม สามศูนย์ นะครับ สามหนึ่ง ไม่เคยมีมุมต่ำเลยครับคู่นี้เลทเปิดมาต้องการ แต้มมากๆนะสำหรับมิดทิลแลนด์นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับสำหรับ rate จากต่างประเทศนะครับสื่อจากต่างประเทศทุกสื่อมองมาที่มิเชลแลนด์นะครับแต่ผมบอกว่าคู่นี้นะครับเจอกันทีไรนะ มุมสูงเนี่ยมาตลอดนะครับขอความน่าจะเป็นนะครับเก้าสิบนาทีไม่เลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งนะฮะขอมองไม้กั้นสูงๆเต็มเวลาเลยนะครับสำหรับคู่มิเชลแลนด์ผมมองว่ายิงเกินไม้กั้นแน่นอนนะครับไปที่สกอร์สูงเต็มเกมครับ